สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในรายการผู้สรรมุนสร้างนะครับ และวันนี้เราก็จะมากินสก๊อตคิดช็อกโก้กันครับ เดี๋ยวขอตัดคลิปก่อนครับ เปิดฝาครับ พอเปิดมาได้มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ขอเปลี่ยนมุมแป๊บนึงครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เราเอานี้มาครับก็มาถือครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวมันจะไปชิมกันเลยครับ ก็รสชาติเหมือนปกติแหละครับ แบนนะครับ รสชาติแบนครับ นี่นะสก๊อตคิดช็อกโก้นะขอให้มันมืดนะครับ เป็นช็อกโกแลตนะครับ ผมจะกินให้หมดขวดเลยนะครับ เพราะมันเป็นช็อกโกแลตนะครับ อร่อยดี ผมแนะนำนะครับ ให้กินตอนกลางคืนจะดีนะครับ เพราะว่าพอกินเสร็จพอดื่ม กินกับดื่มพอกินเสร็จนะครับ ก็จะนอน พอนอนก็ตื่นมาก็นั่นแหละครับ ก็จะ ดีนะครับ สามารถซื้อที่หาซื้อที่ได้เซเว่นอีเลฟเว่น ทั่ว ประเทศไทย นะครับ เดี๋ยวครับ กลับมาต่อครั้งนะครับ เดี๋ยวเราดื่มต่อนะครับ อร่อย แล้วก็ตัดคลิปไปดื่มมาแป๊บนึงนะครับ กลับมาอีกครั้งครับ ตอนนี้แบตโทรศัพท์ผมเหลืออยู่ 28% นะครับ ก็ได้ถ่ายคลิปนี้ก็ไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับ คลิปนี้ก็มาจะมากินครับ จะใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวผมจะมึกให้ดู หมดแล้วครับ เมื่อกี้ไม่ได้เทนะครับ ผมไม่ได้เทเขาทำอะไรครับ เราจะปิดฝาแล้วก็ทิ้งนะครับ เรียบร้อยครับ <coughs> คลิปนี้ก็สักประมาณ 3 นาทีได้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วคลิปนี้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ